บอกรักเธอเมื่อไร
อะไรอะพี่เนอะไรอะ พี่เนอะไร
ตอนนี้เธอมีใครก็ยัง เป็นพี่ก็ดีกว่าปะ
พี่เถิงได้ได้เดี๋ยวใส่หมวกเลย
ร้อนจังมายัง ไม่มี
พี่เนเฮียหึงแมวใช่
หึงแมวเหรอแค่แมวก็ชอบร้องแค่มองก็ชอบร้อง
แบทส่องไฟแล้วเขาดิเออเกลียดอ่ะ
พี่ไม่ต้องชอบแมวหรอกพี่ชอบหนูก็พอ
เนเกาพุงให้ดูหน่อยอ่ะเกาพุงเกาพุง
เกานมเกานมเกานม
ฮันนอฮันนอ
ฮันนอเสียงอย่างนี้เสียงเสียงไม่เหมือนเสียงตัวอย่างนี้ฮันนอฮันนอ
ฮันนอ คล้าย ฮันนอคล้ายๆคานอปะ
คล้ายๆดิ ฮันนอหรือคาเนดีอะ
คืนนี้พี่เนเกาพุงพี่ได้นะถ้าเกาพุงเดี๋ยวพี่จัดให้หนักๆเลยจ้ะ
เฮียหอมนี้ให้ดูหน่อย
เคยหอมดิ
อืม
ว้า